สวัสดีครับวันนี้วันศุกร์ที่5พฤศจิกายน2,564นะครับก็อยู่ในเพจคุยกับจอจานนะครับกับคุณผู้ชมที่วันนี้นะครับเปลี่ยนแพลตฟอร์มนะฮะผมก็ปรับนะครับนะครับปรับรูปแบบของเพจนะครับเป็นเพจจอจานก้าวไกลนะครับก็หลายคนคงทราบ แล้วนะครับทราบดีนะครับว่าผมก็จะเปลี่ยนบทบาทนะครับจากนักเคลื่อนไหวสื่อมวลชนอิสระตอนนี้ก็ก้าวสู่ถนนการเมืองอย่างเต็มที่นะครับก็แล้วก็เลือกแล้วนะครับว่าจะเดินในหนทางของพักก้าวไกลนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครที่เป็นแฟนคลับแฟนเพจ คุยกับจอจารมานานนะครับตั้งแต่ปีไม่เลื่อนเลือกตั้งนะครับแล้วก็จนมาถึงการประท้วงกะกะตจนมาถึงช่วงโควิดนะครับกิจกรรมทางการเมืองต่างๆที่ผมได้ทำแล้วก็หลายคนให้การสนับสนุนก็ขอบคุณมากนะครับแต่ว่าในฐานะที่เป็นนักการเมืองวันนี้ก็คงจะต้องมาพูดเรื่องของการเมืองอีกเช่นเคยนะฮะก็คงจะไม่ได้ทิ้งไปแต่ว่า ก็อยากจะพูดให้ทุกท่านได้ฟังว่าผมก็จะไม่ได้พูดแบบเป็นกลางผมก็จะต้องพูดนะครับผมก็จะต้องนำเสนออุดมการแนวคิดที่มันเป็นไปแบบทางการเมืองที่ผมเชื่อมั่นนะครับก็เตือนก่อนเตือนก่อนนะครับพี่พี่จิตจิวัสสาบอกว่าลงเขตไหนในก็ทมครับแต่ว่ายังประกาศไม่ได้นะฮะเดี๋ยวก็ รออีกสักระยะหนึ่งแต่ว่าแค่ว่าค่อยๆเปลี่ยนพี่เด็กคอนหวานสวัสดีครับนะเจอพี่เด็กคอนหวานตอนเราประท้วงตอนนี้เปลี่ยนรูปแบบใหม่แล้วก็เป็นนักการเมืองแล้วนะครับก็ฝากนะครับก็ทุกท่านด้วยนะครับทีเ่เห็นอ,อ,อะไรในตัวผมอะไรก็ฝากสนับสนุนด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็จะพยายามสื่อสาร ทางการเมืองกับคุณผู้ชมผ่านเพจนี้เช่นเคยนะครับสิ่งที่มองไปตรงนี้เนี่ยอยากให้ยุบสภานะครับท,ทำไมผมอยากให้ยุบสภาเพราะว่า,าคุณประยุทธ์เนี่ยเจอปัญหารอบด้านแล้วก็ไม่สามารถที่จะประครับประคองสภาได้แล้วนะครับาจากเหตุสภาล่มเมื่อวันพุธนะครับนะฮะมันเกิดจากการที่ เสียวิรัฐบาลไปวันนี้เราเห็นเอกสารตั้งวิปรัฐบาลคนใหม่แต่ก็ไม่แน่แนใจว่าสภาจะล่มไหมนะครับแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยนะครับถ้าสภายังล่มแล้วล่มอีกเดินหน้าไม่ได้นะครับพลเอกประยุทธ์ก็ควรคืนอํานาจให้กับพี่น้องประชาชนในการตัดสินใจเลือกตั้งแล้วก็นาทีนี้จังหวะนี้เป็นนาทีที่ควรจะลงแล้วควรจะลงจากหลังเสือแล้วนะครับไม่เห็นได้ชัดว่าสอสอ ที่พยายามจะล้มคุณโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์เนี่ยเขาล้มคิดจะล้มคุณเพราะว่าเขาคิดว่าตัวเขาเนี่ยเขาก็หาเสียงโดยเอาคุณมาขายจากการเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้อีกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในสภาก็เป็นเรื่องที่คุณคอนโทรลไม่ได้แล้วคุณแฮนด์โดไม่ได้แล้วนะพอกลับมาในฝั่งรัฐบาลปัญหาคุณก็เยอะมากโควิดคุณก็ไม่รู้จะแก้ได้หรือเปล่าเหมือนที่ภาคเอกชนอย่างคุณชูวิทย์กรลมวิสิ์ก็ออกมาด่าพลเอกประยุทธ์ตรงๆว่า มันมันมัน,ม,นมันไม่พร้อมอะไรสักอย่างหนึ่งอะ่ะนะคือจริงๆคุณชูวิววเขาพูดแรงๆอะ่ะมันไม่พร้อมอะไรสักอย่างแต่เสือกอยากจะเปิดประเทศแล้วก็วันนี้เราเห็นคำเตือนจากกับที่บอกว่าเฮ้ยโควิดในอังกฤษในยุโรปเริ่มระบาดนะจะเอาไม่อยู่นะอ้าวแล้วทีนี้ทำไงอย่อามึงเปิดประเทศไปแล้วนะครับแต่ถามว่าผมเห็นด้วยกับการเปิดประเทศไหมผมส่วนตัวนะครับส่วนตัวนะ ผมคิดถึงปากท้องของพี่น้องประชาชนผมคิดถึงคนที่ไม่สามารถทำมาหากินได้แล้วนะครับคือคนคนที่เจ็บไข้ป่วยคนที่นั่นก็เรามีความเห็นใจแล้วเราคิดว่าทุกชีวิตมีค่านะครับมันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะการการที่พูดง่ายๆก็คือเขาก็คือต้องได้รับการดูแลจากภาครัฐอย่างดีที่สุดไม่ว่าจะกการเยียวยาจากการนั่นแต่คนจำนวนมากกำลังตายทั้งเป็น นะครับไม่ไม,ไม่หลายคนที่รอดจากโควิดมาได้หนึ่งปีเนี่ยมาสปีที่สองเนี่ยไม่เป็นบ้าไม่ซึมเศร้าไม่ผูกคอตายไม่ล้มละลายไม่เป็นคอทานก็บุญแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องตบมือให้ตัวเองที่เรายืนหยัดมาได้หลายคนเอ่อเป็นหนี้เป็นสินนะครับหลายคนมาเจอน้ําท่วมซ้ซําซากอีกนะครับหลายคนนะพี่แท็กซี่เนี่ยหางานไม่ได้ร้านผับบาร์ร้าน,าานอาหารเจ๊งกันเป็นแถวแต่วันนี้เนี่ยนะครับ ทุกขั้งกลับมายืนได้นะครับก็ต้องเปิดให้เงินมันไหลเวียนสักพักหนึ่งแล้วถ้าเกิดตัวเลขมันระบาดในลักษณะที่โอ้ยฉีดไอซีนอแวกรอบสะดือตามไอหมอพร้อมมันเนี่ยยังยังไม่เวิร์กเนี่ยอันนี้ก็คือต้องต้อง,องพิจารณาแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันสมองของพลเอกประยุทธ์มันเอาไม่อยู่ไงฮะค,คือคือต้องยอมรับความจริงว่าพลเอกประยุทธ์เป็นคนที่อายุ เกษียณเจ็ดสิบกว่าแล้วแต่ไม่ยอมปล่อยมือนะครับเราสังเกตว่าตอนนี้ทุกพัคก,การเมืองเนี่ยเปิดตัวมาก็เป็นคนรุ่นใหม่เป็นคนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนรุ่นใหม่เป็นคนที่อยากจะเห็นว่าประเทศมันไม่ไหวแล้วเขาปล่อยแบบนี้ไม่ได้แล้วจริงๆจริงๆต้องยอมรับว่าเอ่อเมื่อก่อนเนี่ยคนไม่ค่อยสนใจการเมืองเยอะแต่ตอนนี้คนเข้ามาสนใจการเมืองเพราะเขารู้แล้วว่ามันใกล้ตัวมากคือโดยเฉพาะอย่างผมเนี่ยตัดสินใจมาลงการเมืองเพราะว่าเฮ้ยกูปล่อยอย่างนี้ไม่ได้นะ ถ้ากูกูกูไปนั่งเองกูไปบริหารเองหรือกูไปนั่นเนี่ยเรายัางน้อยเรายัางได้คิดว่าเฮ้ยเราได้ผักดันไปในทางที่มันถูกต้องชอบทำในทางที่เราคิดว่ามันควรจะเป็นที่ไม่ใช่แบบอนุรักษ์นิยมแบบที่พลเอกประยุทธ์ทำนะคำก็สามัคคีคำและสามัคคีของพลเอกประยุทธ์มันแดกไม่ได้ไงนะสุดท้ายก็ต้องเอาทหารไปปลูกผักชีนะครับเพราะว่า24,00 0เซลของ พลเอกประยุทธ์เนี่ยย40,000กว่า45,000เซลล์เอ้ยกี่เซลล์ก็ไม่รู้อะแต่เอาเป็นว่าเราไม่ไว้ไว,วางใจแล้วเราก็รู้สึกว่าพลเอกประยุทธ์ทางานต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นแน่นอนนะพลเอกประยุทธ์เจอปัญหารอบด้านล่าสุดนะฮะพลเอกประยุทธ์เอาเงินร้อยกว่าล้านเนี่ยเออหนึ่งพันแปดร้อยล้านนะถ้าผมจําตัวเลขไม่ผิดไปเอามาจากไหนถามว่าไอ้เงินก้อนนี้คืออะไรเฮลิคอปเตอร์เอ่อการซ่อมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติล่าสุด พอบตอรบทำหนังสือถึง,ถงพลเอกประยุทธ์ว่าเฮ้ยมันมีเงินที่ค้างจากการบินไทยอยู่ของกองบินตำรวจเนี่ยเนี่ยต้องเอางบกลางพลเอกประยุทธ์ตัดสินใจไม่ได้นะครับสุดท้ายต้องเกษียณหนังสือแทงหนังสือไปหาสํานักงบประมาณแล้วถามว่าเฮ้ยจะเอางบประมาณมาจากไหนในการที่จัดก,การตรงนี้เอาเงินไปอุดแล้วผมก็ไม่รู้ว่าซ่อมเครื่องบินกันยังไงขึ้นแบบเกินงบประมาณที่ตั้งเอาไว้นะน,นี่ยังไม่รวมสารพัดปัญหาที่ เออคุณจะเอาธรรมนัตยังไงตอนนี้ก็มีข่าวว่าพักนะพักการเมืองพักหนึ่งไงผมพูดไม่ได้พูดพูดเยอะปนี้ไม่ได้นะก็เชิญนะสุภาพสตรีท่านหนึ่งที่นะเป็นมือขวาของคุณธรรมนัตเนี่ยไปเป็นประธานยุทธ,ธศาสตร์นะนะครับก็เพราะนั้นการเมืองฟากรัฐบาลเนี่ยตอนนี้เราเห็นถึงความไม่ไม่ลงเอยความไม่สงบราบเรียบขึ้นมลสุมเยอะมากนะแล้วก็ไม่รู้จะปกครองได้ยังไงแต่ ผมคิดว่าอย่างน้อยก็คงต้องเลือกตั้งท้องถิ่นก่อนนะครับแล้วก็จะนํามาสู่การเลือกตั้งอสอสอในเร็วๆนี้แหละนะครับหลายคนบอกว่าเฮ้ยอยู่ยาวจนจบสมัยอะไรก็ไม่แน่นอนนะครับดูอย่างการล้มลุกคลคางของสภาที่เปิดแล้วต้องปิดเพราะว่าสสซีกรัฐบาลไม่มานะฮะไมกดบัตรแสดงตัวเนี่ยก็ต้องก็ต้องเป็นความผิดของรัฐบาลนะเพราะฉะนั้นยุบสภาไปดีที่สุดเพราะว่า ออพอเนประยุทธ์ไล่น้ํายาแล้วลงแบบเรียบเรียบนะฮะนะครับลงอย,อย่าให้ต้องตายคาเก้าอี้เลยนะขออญาตทักทายคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามาทั้ง30กว่าท่านนะครับคุณจิวสาบอกว่าจะเลือกเพื่อไทยกับก้าวไกลรักงายกพักสินรักคุณธนาธรอ,อ๋อหมายถึงว่าระบบบัตรสองใบใช่ไหมครับจะเลือกเลือกเลือก เพื่อไทยใบหนึ่งก้าวไกลใบหนึ่งแต่ดูก่อนใช่ไหมว่าจะเลือกยังไงแต่ว่าฝากเอาไว้นะครับยังไงก็ถ้าเป็นไปได้นะรักและชอบนะเกิดจอจานอยู่ในเขตพี่จีวสาก็เลือกจอจานด้วยนะถ้าลง <laughs> <laughs> ใช่ไหมเลือกผมด้วยแล้วก็เลือกก้าวไกลด้วยไงยนะวิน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  <laughs> ใช่ค่ะที่บ้านด้วยนะครับแล้วก็คุณเพื่อเธอข้างกายบอกว่าเลือกตั้งนาย,ยกรัฐมนตรีครั้าง,งาน้ารัฐบาลเก่ามันก็โกงอยู่ดีนะครับคุณสํารวยบอกให้กําลังใจอู้ขอบพระคุณมากนะครับคุณพินสวัสดีนะครับแหมเป็นแฟนตัวยงด้วยนะครับคุณเอกคุณคุณคุณเจกนะครับสันติพงนะครับบอกว่าเราสนับสนุนก้าวไกลนะครับอู้ขอบพระคุณมากนะครับรักจอจนัน ถ้าชื่อจอจางไปปรากฏนะจอจางก้าวไกลนะครับในเขตพี่จิวสาก็ฝากฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับก็นะแต่ว่าผมก็เออเป็นแบบนี้นะฮะหลายคนที่ติดตามผมมาหลายๆปีก็จะจะ,จะทราบว่าผมก็มีคาแรคเตอร์แบบนี้นะฮะแล้วถ้า,ถ,าถ้าเปิดมาว่าผมอยู่เขตไหนทุกคนจะแบบร้องอุทานว่าโอ้ไม g o ก นะครับอ่ะโอเคนะก็สภาก็ไปเรื่องหนึ่งเรื่องเรื่องเรื่องเนี้ยที่ที่ที่ห่วงว่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวก็ผ่านไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อดใจอีกนิดนึงนะท่านก็ประคับประคองผมคิดว่าเดือนพิกาธันวาการท่องเที่ยวหรืออะไรเงินมันน่าจะสะ,สะพัดมากขึ้นนะครับแล้วก็เอเ จะมีถ้าท่านเป็นผู้ประกอบการเนี่ยรัฐบาลที่ช่วยเหลือเนี่ยผมยอมรับเลยว่าช่วยเหลือแบบไม่ทั่วถึงนะครับเอาเงินแจก3,000บาทกับโครงการที่ใช้ชื่อว่าออสนับสนุนการจ้างงานหมายความว่าต้องร้านเหล่านั้นเนี่ยต้องอยู่ในระบบประกันสังคมแล้วต้องมีลูกจ้างอา้าวแล้ว SME เล็กๆอ่ะคุณทิ้งเขาไปที่ไหนนะครับนี่คือความหายนะของรัฐบาลคือคิดอะไรแต่ทุนใหญ่สุดท้ายนะอย่างเปิดมาเนี่ยต้องไปไอ้ลงทะเบียนชาเนี่ย SHA เนี่ยกับ SHA plus เนี่ยสำหรับ อ,อ,อ,อนุญาตให้ดื่มเครื่องดืง่มแอลกอฮอล์คุณผู้ชมรู้ไหมว่าสุดท้ายเนี่ยลงทะเบียนก็ยากนะครับเปิดเข้าไปกว่าจะแอดภาพกว่าหลายๆท่านไม่ใช่ผู้ประ,ประกอบการอาจจะไม่ทราบแต่ก็ยากยากยาก,ยากพอๆกับเหมือนที่เราลงทะเบียนกันสมัยก่อนอะ่ะคือถา,ถามนู่นถามนี่แล้วสุดท้ายคือคุณก็มีข้อมูลอยู่แล้วไหนบอก Thailand 4.0นนี่คือความบ้าคลั่งนะฮะของรัฐราชการที่แบบ อำนาจอยู่ที่ฉันคุณต้องเดินเข้ามาคุณอยากได้เงินคุณอยากได้ความช่วยเหลือคุณต้องเดินมาหาฉันนะครับผมก็เลยงงว่าเอ้าทําไมคุณมีข้อมูลอยู่แล้วว่ามันมี SME เท่าไหร่นะฮะมีแอคทีฟอยู่ไหมคุณก็ให้นะครับโดยที่เขาเรียกว่าอะไรไทยแลนด์4.0สมกับที่ปากคุณพูดนะฮะไม่ใช่ว่าปากพูดอย่างแต่ว่าเวลาทําก็คือต้องไปนั่งลงทะเบียนดีว่ามันไม่ต้องให้เราพิมพ์ไปต่อคิวเซ็นเอกสารนะครับ คุณลีลาวดีบอกจริงค่ะสวัสดีนะครับพี่ลีลาวดีเมืองพันธ์นะฮะก็งั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะครับก็เ,เรื่องราวของการยุบสภาเนี่ยก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยจับตานะครับจับตาแบบใกล้ชิดเลยทีเดียวนะฮะคือคือคือ,คอผมคิดว่ามันมินเมย์ นะฮะมันมีเมยนะฮะใครคิดว่าสภานะฮะจะถูกยุบจะล่มเร็วๆนี้นะครับกดหนึ่ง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 เข้ามานะครับนะครับคุณเพื่อเธอข้างกายบอกว่าผมอยากให้ทักษินกลับมาโอ้ oh my g ก d เอ่อทักทายคุณ พี่เด็กคอนหวันยังอยู่ไหมอ่าสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับนะครับนะกดหนึ่งกดหนึ่งกดหนึ่งใครคิดว่ายุบสภาแน่นอนกดหนึ่งเข้ามากดหนึ่งเข้ามานะครับกดหนึ่งเข้ามาผมจะได้รู้ว่าเออคุณผู้ชมคิดว่าไม่เกินเดี๋ยวมีการเหตุยุบสภาแน่นอนใครคิดว่าอุ้ยอยู่จนครบสมัยกดสองใครคิดว่าอยู่จนครบสมัยกดสองนะครับใครคิดว่ายุบแน่นอนกดหนึ่ง นะครับกดหนึ่งกดหนึ่งกดหนึ่งนะกดหนึ่งยุบสภาแน่นอนกดหนึ่งนะไม่ยุบนะครับอยู่ยาวนะบิ๊กตู่อยู่ยาว,นะว,ยยาวจนจบสมัยนะครับเอาชนะธรรมนัตได้อย่างเงี้ย <laughs> <laughs> กดสองอ๋อเท่าที่ดูตอนนี้นะฮะนะทุกคนย,ยังกดหนึ่งเข้ามากันเต็มเลยนะฮะอืมอ่ะนะอ่ะโอเคทานี้ก็ ให้กำลังใจให้กำลังใจนะครับก็ส่วนนะครับเรื่องของทางการเมืองนะฮะหลังจากที่บิ๊กแพะเนี่ยนะฮะไม่ลงนะไม่ลงเลือกตั้งผู้ว่ากรทมแล้วนะครับเพราะว่ากลัวจะขัดแย้งกับคุณอัศวินขวัญเมืองนะครับเพราะว่าธรรมนัตก,ก็ส่งคนของตัวเองลงแล้วนี่ก็เป็นการเมืองท้องถิ่นที่เกิดการขยับนะฮะของฝากรัฐบาลนะครับ นะนี่คือการขยับที่ที่รุนแรงแต่ว่าต้องดูว่าพลเอกประยุทธ์จะแก้เกมเรื่องนี้ยังไงทั้งเรื่องของวิบเรื่องของเสียงนะสองอันนี้คือต้องพยายามรักษาไว้เพราะว่าถ้าสภาล่มมันมีกฎหมายสําคัญที่ต้องเข้าเนี่ยแล้วลมแล้วลมอีกลมแล้วลมอีกมันเดินหน้าไม่ได้ไงคุณผู้ชมนะครับแต่ว่าเวลาผมเห็นคนไปเม้นว่าโอ้เงินเดือนสอสอแสนกว่าบาทเนี่ยทำไมไม่ทําหน้าที่โทษ รัฐบาลเลยเพราะว่าฝ่ายค้านเข้ามาอยู่แล้วเพราะมันไม่มีใช่ไหมครับเฝ่ายค้านเขาเพร้อมที่จะมาทําหน้าที่อยู่แล้วล่าสุดก็ต้องเ,ออเห็นว่าเรื่องของราคากเกษตรเนี่ยมันตบต่ํามากแล้วผมก็สะเทือนใจกับกับเรื่องนี้จริงๆนะครับเพราะคือว่ามามา่านะฮะกับราคาข้าวมามา่ายังมีราคาสูงกว่าข้าวอะ่ะทำไมเป็นแบบนั้นละะ่ะฮะประเทศนี้ แล้วก็รัฐมนตรีก็ไม่มาตอบคําถามในสภารัฐมนตรีก็ไม่รู้จะแก้ยังไงก็ใช้วิธีเตะทวงยืดเอายืดเอายืดเอา,ดเ,อาเดี๋ยวกูค่อยตอบเดี๋ยวกูค่อยตอบอะไรอย่างเงี้ย <c oughs> คือมึงกะ,ะว่ารอราคาสูงขึ้นซึ่งก็ต้องก็ต้องรอแนละ้วแล้วไหนหลาย,หลาย,ห,ลายหลายพื้นที่อะรอน้าระเหยมันก็ไม่ระเหยนะบางบางจังหวัดในน้ํายังท่วมขังอยู่คือน้ําท่วมก็ไมแก้แก้ไม่ได้นะแก่เก กวนมาเจออีกนะทั้งที่คุณอยู่มาเจ็ดปีนะขุดบอ่อบาดาลไปเท่าไหร่แล้วว่าบิ๊กป้อมอะลึกจนถึงนรกยังนะครับป่านนี้ก็ยังไม่ได้ 2. นะครับราคาพืชผลเกษตรนะแล้วก็ได้สมองแบบพลเอกประยุทธ์มานะมะนาวแพงก็ให้ปลูกมะนาวกินเองนะพอสวนยางราคาตกก็ให้ไปปลูกมมามุยบางไปปลูกอะไรมั่งนะครับ นะล่าสุดบอกว่าผักชีแพงอนะ่ะเดี๋ยวให้ค่ายทาคือเป็นอะไรที่แบบตลกตลกมากคือเป็นอะไรที่ไม่ไม่ไม,ไม,ไม่ไม่มีวิสัยทัศน์หรือวิชันคือพูดงนะ่ายๆเอาพูดตรงๆนะเด็กข้างบ้านเด็กอนุบาลก็คิดได้ไอ้วิธีที่พลเอกประยุทธ์คิดเนี่ยมันไม่ได้นะไม่ได้เกิดจากองค์การประยุทธ์ที่สีวสีวิไลเลยนะครับเออ นะก็อยากจะให้ราคากเกษตรมันดีขึ้นอยากให้กเกษตรมันดีขึ้นแล้วผมก็อพยายามนะครับให้กำลังใจแล้วก็ขออภัยขออภัยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนะเมื่อกี้นี้พูดถึงไงโอโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับรัฐบาลเนี่ยอืมคงไม่มีเงินคงไม่มีเงินแล้วนะครับหมดปัญญาแล้วนะครับหมดหมดปัญญาแล้วจริงๆเพราะฉะนั้นนะครับอยากให้คนเก่งๆเข้ามาอยากให้คนที่มีความสามารถเข้ามารอบหน้านะครับท่านก็พิจารณาดีๆนะครับในการ เ,เลือกเลือกตั้งผพแล้วผมเชื่อว่าคนที่ติดตามผมมาเนี่ยแน่นอนว่าคงเป็นฝั่งประชาธิปไตยล้วนอยู่แล้วนะครับแล้วท่านคงทราบดีว่านะครับนะคงทราบดีว่าจะตัดสินใจอย่างไรนะครับนะเอ่อ นายกกินยางพาราหรือเปล่ากินยางพาราหรือเปล่าไม่ทราบนะครับนะฮะแต่ว่านายกก็น่าจะต้องกินยาพาราหลายๆเม็ดเลยนะฮะเพราะว่าคงจะปวดหัวอยู่พอสมควรนะล้มธรรมนัตไม่ได้นี่นะนะก็นะครับก็ขอบคุณ จริงๆนะครับใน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  m o v e m e ต t ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับก็ผมก็พยายามจะสื่อสารกับคุณผู้ชมให้มากๆให้ถี่ขึ้นแล้วก็จะเอาเรื่อง Insight เรื่องอะไรอะเขาเรียกว่าอะไรที่แบบที่แบบ exclusive อทางการเมืองมามาคุยมาแชร์ให้คุณผู้ชมฟังแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะที่ที่อยากจะพูดอยากจะนั่นเอาไว้ก็คือ เรื่องการแก้ไขกฎหมาย112และ116นะครับสำหรับคนที่ชุมนุมนะครับไม่ว่าจะเป็นฟรียูทนะเยาวชนปลดแอกนะครับกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมเพนกวินลุงนะครับกลุ่มทะลุฟ้าทะลุแก๊สทุกคนเนี่ยนะครับเห็นแล้วก็มองจุดเดียวกันว่าอยากให้ยกเลิก112เพราะว่า เป็นกฎหมายที่ทำให้การแสดงออกซึ่งสิทธิและเสรีภาพของพวกเขาเได้รับผลกระทบต้องไปถูกจำคุกค,คือเรียกได้ว่าเป็นนักโทษทางความคิดนะครับส่วนอีกเฉดหนึง่งซึ่งอาจารย์ป๊อกปียบุตรก็ออกมารณรงค์ลงชื่อแก้ไข112คณะก้าวหน้านะครับส่วนทางการเมืองนะครับพักการเมืองอย่างพักเก้าวไกลเนี่ยนะครับก็ใช้วิธี เสนอแก้นะครับมาตรา1 1 2วันนี้รังสิมันโลมไปให้สัมภาษณ์กับคุณใบตองแห้งในทาง Voice TV นะครับก็พูดอย่างชัดเจนทีนี้ผมก็ขมวดบอกให้คุณผู้ฟังผู้ชมได้ฟังได้เข้าใจว่าไอ้หนึเนี่ยทำไมทำไมก้าวไกลถึงถึงใช้วิธีไม่ได้ไม่ได้สุดโต่งในการยกเลิกไปเลย นะครับยกเพราะว่าเป็นพักการเมืองการเป็นสถาบันการเมืองมันต้องเป็นแบบทุกคนแล้วถ้าเราเห็นเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันจะมีคนคิด,คด,คดแบบอดีตพระรูปหนึ่งที่วันนี้เอาสองแสนลายชื่อซึ่งผมไม่รู้ไปเอาสักไหนมาเน้นนะไปค้านเรื่องของการยกเลิกและการแก้หนึ่งหนึ่งสองเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันมัน,มนไม่ใช่การตกผลึกหรือว่าการที่จะสรุปได้ในเร็ววันแน่นอนแหละมันมีคนจนํานวนหนึ่งสรุปได้แน่นอนแต่ว่าอีกคนอีกจํานวนหนึ่งก็ยังไม่ยอม ว่มันมัน,ม,นมันดึงชักขยเยอรกันไปชักขยเยอรกันมาแบบนี้อยู่เพราะฉะนั้นนะครับก้าวไกลก็บอกว่าเอาอย่างนี้สินะเรามาร้อยเรียงใหม่ให้มันถูกต้องนะครับว่านออในเมื่อเรามีหมิ่นประมาทบุคคลธรรมดาอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ลดโทษความรุนแรงลงมานะครับแล้วก็ลดแยกออกจากหมวดที่เป็นเรื่องของหมวดความมั่นคงให้ไปอยู่หมวด นะครับที่เกี่ยวกับภเกิจติยศนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของอ,อ,อำนาจฟ้องนะครับอำนาจฟ้องเนี่ยจากเดิมที่คนอย่างแน่งน้อยคนอย่างเ,เพจเชียร์ลุงไปไล่ฟ้องคนไปทั่วนะอย่างที่เราเห็นกันก็คือคนนั้นไม่พอใจหรือบางทีก็ตกเป็นเครื่องมือทางการเมืองเคยมีแบบไม่พอผัวเมียไม่พอใจกันนะตอนรักกันดีก็เออเวลาพูดเมาอะไรกันบ้างพอเลิกกันเมียก็เอาเอา,เอาเรื่องนี้ไปเล่นงานกลับ อะไรอย่างเงี้ยก็เคยมีนะครับด้วยด้วยหนึ่งหเพราะฉะนั้นเห็นได้ชัดว่ามันไม่ต้องไปถึงขนาดเป็นเครื่องมือทางการเมืองมันเป็นเครื่องมือที่คนเอามาใช้ห้ามห่างกันได้ด้วยซ้ำนะครับไม่จําเป็นต้องเป็นทางการเมืองด้วยซ้ําที่แม้กระทั่งไงครอบครัวเนี่ยไม่พอใจกันข้างบ้านไม่พอใจกันก็ถูกเอาตรงนี้ไปเร่งงานได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะแล้วกฎหมายมันมีความรุนแรงมีโทษที่รุนแรงมากไป อีกเรื่องหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งของ112ก็คือว่ามันเป็นเรื่องของการเขาเรียกว่าอะไระครับหคืออำนาจฟ้องสองโทษที่สูงไปใช่ไหมครับสก็คือว่าการจัดระเบียบใหม่ไม่ให้อยู่ในหมวดความมั่นคงเพื่อไม่ให้ศารหรือผู้ที่ใช้กฎหมายเนี่ยอย่างตุลาการทั้งหลายเนี่ยมาอ้างเพื่อไม่ให้คนได้รับการประกันตัวนะครับเพราะฉะนั้นก็ลดโทษลงมานะครับปรับเปลี่ยนบท แล้วก็ปรับเปลี่ยนอนาฟ้องมันทําให้ทําให,ให้พูดง่ายๆคือมันทําให้ความรุนแรงและการต่อต้านลดน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเนี้ยก็อยู่กันได้ใช่ไหมครับถ้าอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเฮ้ยแล้วถ้าเขาพูดด้วยเจตนาล่ะนะครับถ้าใครใครมีรู้เนี่ยจะทราบว่ากฎหมายเนี่ยมันจะมีเรื่องของการเหตุยกเว้นความผิดและเหตุเขาเรียกว่าเหตุยกเว้นโทษนะอย่างถ้าเป็นเรื่องของการรัก ชิงป้นเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เขาเรียกว่าองค์ประกอบความผิดพวกนี้เขาก็จะพิจารณาตามโครงสร้างนะครับโครงสร้างทางอาญาหนึ่งเขาดูก่อนเลยเจตนามีการกระทำไหมการกระทำเนี่ยรวมถึงงดเว้นกระทำอ่านะนี่นี่คือกฎหมาย101เลยนะผมย่อยให้คุณผู้ชมฟังแล้วเจาใจง่ายเวลาเราจะไปแจ้งความใครว่าคนนี้กระทำผิดอาญาไหมหนึ่งเขาดูก่อนเลยมีการกระทำไหม รู้ตัวมีสํานึกไหมไม่ได้ถูกใครครอบงำไม่ได้ถูกคนอื่นใช้แบบเหมือนใช้เป็นเครื่องมือแบบสมมติว่าเออแกะสะกดจิตให้ไปฆ่าคนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเขาเรียกว่ามีการกระทํารู้สํานึกไหมไม่ได้เป็นบ้าจิตฟันเฟือนไม่ทําด้วยความตั้งใจอันนี้คือการกระทํารวมถึงงดเว้นการกระทําด้วยนะครับงดเว้นการกระทานะฮะมันก็มีงดเว้นกะละเว้นนะไม่เหมือนกันแต่ว่าไม่ต้องลึกขนาดนั้นเอาเทว่าวมีการกระทําเสร็จแล้วนะพอกระทําเสร็จเนี่ยเขาก็ดูว่า อ,อกระทาแล้วเนี่ยเจตนายังไงเจตนาต่อประสงค์ตอบผลเจตนาเล็งเห็นผลหรือประมาทอ่าใช่ไหมเพราะการะหรือกระทําไปด้วยประมาทเออเอ,อตั้งรถประมาทนะครับถ้าสมมติเข้าองค์ประกอบสองอ่ะอ่าโอเคเออมีการการะทํานะมีการเจตนานะแล้วเขาก็มาดูองค์ประกอบอีกอันหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าองค์ประกอบความผิดนะผู้ใดฆ่าผู้อื่นนะ เนี่ยอันนี้คือผู้ใดก็คือมีมีผู้ใดไปฆ่าผู้อื่นครบไหมเออมีผู้ใดมีฆ่าผู้อื่นแล้วก็กระทําโดยการเจตนามีการไปกระทาเนี่ยอันนี้ครบองค์ประกอบความผิดต้องได้รับโทษนะครับนี่นี่คือหลักง่ายๆแต่มันจะมีเหตเออุเขาเรียกว่าเหตุชะกันนะเหตุชะกันแล้วก็ผลชะกันอีกซึ่งผมจะไม่พูดตรงนี้แต่ผมจะพูดถึงเหตุยกเว้นความผิดและ เหตยกเว้นโทษอย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆเดิมทีเนี่ยกัญชานะาเราจินตนาการไปเลยว่ากัญชาเนี่ยผิดกฎหมายใช่ไหมครับสมมติผมนะถูกจับเนี่ยมีกัญชาไว้ในครอบครองนีนะ่นี่คือมีมีการการะทำมีการเขาเรียกว่าอะไรผิดกฎหมายครบองค์ประกอบความผิดแต่เกิดบทบัญญัติมันยกยก,ยกเว้นโทษนะครับหรือ การยกเว้นโทษอย่างเช่นสามีลักทรัพย์ภรรยามันมีเหตุยกเว้นโทษหรือนะครับเ,เหตุยกเว้นความผิดเช่นทําไปเพราะป้องกันนะหรือเหตุลดโทษเช่นทําไปเพราะโกรธทําไปด้วยอารมณ์ชู่วูบอย่างเนี้ยนะครับแต่ว่าในกฎหมายมิ่นประมาทเนี่ยนะครับมันก็จะมีเหตุยกเว้นความผิดเอาไว้นะจริงๆมีความผิดแต่ว่ามีเหตุยกเว้นโทษไว้ก็คือว่าอ,อ,อย่างเช่นถ้าเป็นการมิ่นประมาทเพราะว่า หนึงก็คือเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องสาธารณะประโยชน์กับสังคมที่เราพูดแล้วคือคนอื่นจะได้ประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยนะครับศาลก็ยกเว้นโทษให้คือที่พูดเนี่ยไม่ใช่โกรธแค้นส่วนตัวแต่เพื่อสา,ารประโยชน์สาธารณะอะไรแบบนี้นะครับเขาไม่ให้พิสูจน์แค่เรื่องเดียวคือว่าที่เป็นเรื่องส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้เป็นประโยชน์กับสังคมนะันอันนั้นผิดมีประมาทเต็มเตมแต่ว่าในกฎหมาย1 1 2 ก็ไม่ได้มีเหตุยกเว้นความผิดหรือเหตุยกเว้นโทษเพราะฉะนั้นต่อให้เราพูดด้วยเจตนาที่ดีแค่ไหนเราพูดจริงแค่ไหนแต่มันสารไม่เปิดโอกาสให้พิสูจน์ไงใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้นมันไม่มีเหตุยกเว้นความพักก็เลยคิดว่าเฮ้ยตรงนี้มันสําคัญนะมันมีทั้งเหตุยกเว้นความผิดมันเหตุยกเว้นโทษก็ควรจะใส่เอาไว้ว่าถ้าทําไปด้วยเจตนาที่ บริสุทธิ์เจตนาที่ดีก็ควรจะมีเปิดโอกาสให้เกิดขึ้นตรงนี้นี่คือ1นึในแบบของก้าวไกลนะครับซึ่งก็ต้องดูว่าพักร่วมฝ่ายค้าซึ่งพรรคเสรีรวมไทยเนี่ยเห็นด้วยกับการแก้ตรงนี้แล้วก็พักเพื่อไทยนะวันนี้คุณหมอชลน่านสีแก้วก็ออกมาพูดในลักษณะทํานองหัวหน้าพักเพื่อไทยจะพูดทานองว่าโอเคเดี๋ยวก็ไปดูกันว่าถ้าสมมติว่ามวลชนประชาชนส่งมาเนี่ยพักก้าวไกลจะจะ,จะเปลี่ยนผ่าจะส่งต่อจังงับ นะจะเคี้ยวจะย่อยตรงนี้เข้าสู่สภายังไงนะผมก็อยากดูเหมือนกันเพราะว่าครั้งหนึ่งสมัยหนึ่งก็เคยมีการส่งเข้ามาแต่ว่าสมัยนั้นเนี่ยนะค,คุณโพคิมพลกุลเป็นประธานรัฐสภาแล้วก็เรื่องหนึ่งสองก็ถูกออกไปนะครับไม่ได้บรรจุเข้าก็รอลุ้นทาน่านี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป ผ่ามาแล้วนะครับก็มาถึงยุคนี้แล้วแล้วก็เรียกได้ว่ากลุ่มมวลชนนะครับทะลุเพดานให้เราสามารถวิพากษ์วิจารณ์ไปไกลมากกว่าเรื่อง1นึแล้วเพราะฉะนั้นนะครับเราก็มาจับตากันว่า,าในทางการเมืองในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเขาจะเอากับประชาชนไหมเพราะว่าตอนนี้ประชาชนนำหน้าผู้แทนราษฎรไปไกลมากแล้วนะครับก็ก็ต้องจับตานะครับเพราะ,ะนั้นผมก็ต้องมาสื่อาสารมาพูดให้คุณผู้ชมได้ฟังกันเนาะ โอเคขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับสวัสดีครับ